ในที่สุดนะครับผมก็ได้เลิกเปลี่ยนรถสักทีนะครับจาก CB 300R ครับเปลี่ยนเป็นเจ้านี่เลยครับ ADV350 ครับ Feeling ในการขับขี่ครั้งแรกของผมจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันจะมีความแตกต่างยังไงจากคันเก่านะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพวกเรานะครับช่อง thebaika ครับตอนนี้เราก็เติมคำว่าว่างเป็นเที่ยวนะครับต่อท้ายเข้าไปเพื่อเป็นการง่ายต่อการ search หาพวกเรานะครับใน YouTube
กลายเป็นชื่อว่า thebaika ว่างเป็นเที่ยวนะครับ
ส่วนคำนี้มันก็เป็นคำนิยามที่ perfect นะครับสำหรับพวกเราก็คือเราก็ไม่ค่อยว่างครับแต่พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่เราก็จะชวนกันออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันนะครับไปออกทริปกันก็เลยเหมาะสมกับคำว่าว่างเป็นเที่ยวมากๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกเล่าความรู้สึกนะครับหลังจากที่ผมได้ไปรับเจ้า ADV350 นะครับมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วครับแล้วก็ได้ขับนิดหน่อยครับก็เลยถือโอกาสชวนเพื่อนๆออกมาลองขับกันครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ขับเจ้า Honda CB 300R นะครับเป็นแนว Neo Sport Cafe ครับ ถือว่าเวลาขับในเมืองถือว่าดีมากนะครับคล่องแคล่วคันเล็กแล้วก็
ที่สำคัญคือมันหล่อครับขับไปที่ไหนก็มีแต่คนมองครับเท่สุดๆ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับคือเวลาที่ผมเอาไปออกทริปกับเพื่อนๆนะครับมัน ไม่ค่อยตอบโจทย์ครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ของผมขับเป็นตัว Forza 300 350 แล้วก็มี cb500x ซึ่งทุกคันเป็นรถที่แบบว่า ตอบโจทย์ของการแบบว่าขับในเส้นทางไกลๆนะครับซึ่งตัว CB 300เนี่ยมัน ถ้านั่งค่อนข้างที่จะเมื่อยนะครับถ้าเราต้องขับไปในระยะเวลา นานแล้วก็ระยะทางไกลๆครับ จนกระทั่ง Honda นะครับช่วงต้นปีได้เปิดตัวเจ้า ADV350 ครับมันก็ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจสำหรับผมแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วง หน้าร้อนหน้าฝนนะครับ
ซึ่งชาวแก๊งก็ไม่ได้ มี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อจนกระทั่งถึงช่วงปลายฝนต้นหนาว
เราเริ่มแบบว่ามีความรู้สึกอยากออกไปขับมอไซค์เที่ยว แล้วก็หันมามองมอไซค์ตัวเองก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกท้ออยากได้คันใหม่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเวลาแบบว่าเราไปถึงจุดหมายปลายทางอ่ะ เพื่อนๆก็จะสบายนะครับเฮฮาส่วนเรานี่จะต้องมานั่งปวดหลัง ผมก็เลยตัดสินใจนะครับหาข้อมูลนะครับหาร้านหาโชว์รูมที่มี ADV350 หรือเปล่าปรากฏว่า หาไม่ได้เลยครับหายากมากๆนะครับจนกระทั่งผมเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ใน Facebook นะครับกลุ่ม ADV350 ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหาไม่ได้ครับหายากมากครับรถไม่ค่อยมีของนะครับต้อง จองกันเป็นหลายๆเดือนนะครับ ผมก็หาอยู่ประมาณ เดือนถึง2เดือนได้นะครับปรากฏว่า ไปเจออยู่ที่ ศูนย์ Honda ศูนย์หนึ่งนะครับแถวพุทธมณฑลสาย 3 นะครับซึ่งเป็นจริงๆเป็นศูนย์ที่ผมเอา CB300R นะครับไป service เป็นประจำนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นสีเทานะครับซึ่งเป็นสีเดียวกันกับคันเก่าครับก็เป็นสีที่ผมกำลังหาอยู่พอดีเลยตัดสินใจนะครับภายในวันเดียวครับไปเอาเลยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจไปเอาในตอนนั้นนะครับทางร้านก็ไม่มีปัญหาครับมีคนรอต่อคิวอยู่อีกเยอะแยะครับแป๊บเดียวก็คงขายออกครับ
ความรู้สึกแรกของผมนะครับผมรู้สึกว่ามันเกินคาดนะครับมัน feeling มันดีกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกพอสมควรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคันเก่าก็คือเราขับรถมีเกียร์นะครับเราต้องบีบคลัตช์ตลอดเวลา มันก็อาจจะแบบเมื่อยแล้วก็ด้วยท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เราตามหามานาน ด้วยท่านั่งนะครับแล้วก็ รถคันนี้นะครับมีจุดเด่นที่เด่นมากๆก็คือช่วงล่างนะครับโช้คที่ให้มาก็ โช้คหน้าเป็น Upside Down ครับโช้คหลังก็เป็นโช้ค Showa ที่มี sub tank นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะนิ่มครับมันนิ่มนุ่มหนึบเวลาเราเจอพื้นผิวถนนที่ไม่โอเคนะครับถือว่ามันใช้การได้ดีครับแต่สำหรับเรื่องโช้คมันก็มีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของตัวรถนะครับมันเป็นปัญหาของตัวผมเองก็คือ ผมค่อนข้างที่จะผอมนะครับผมหนัก60กิโลสูง170นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะเบาเวลาที่เราเจอหลุมเจออะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าระยะยุบของโช้คมันน้อยอะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าใช้งานมันไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับแต่ว่าเมื่อถ้าเรามีคนซ้อนนะครับอันเนี้ยมีความรู้สึกว่า มันรู้สึกมันนุ่มกว่าเดิมครับมันนิ่มขึ้นครับอาจจะเพราะว่าด้วยน้ำหนักที่มันมากมันทำให้ระยะยุบตัวของโช้คมันมากครับโช้คมันก็เลยทำงานได้เต็มที่ครับหลังจากนี้ผมอาจจะต้องลอง research หาข้อมูลนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะปรับได้อยู่แล้วครับหรือถ้า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อมูลนะครับสามารถลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันต้องปรับแก้ยังไงนะครับให้เหมาะสมกับเราครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับซึ่งตอนแรกผม คาดเดาไว้ว่ามันคงจะกินน้ำมันมากๆนะครับเพราะว่าเครื่องตั้ง350ซีซีแล้วมันก็เป็นเกียร์ออโต้อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับผมสามารถทำได้นะครับประมาณ32กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับคันเก่า CB 300R ผมทำได้ประมาณ35กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งถือว่าคันใหม่เนี่ยผมถือว่าพอใจนะครับมันไม่ต่างจากเดิมมากมายเท่าไหร่ครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าไม่ใช่เป็นคนที่ขับรถเร็วนะครับแล้วก็อาจจะบวกด้วยน้ำหนักตัวผมไม่มากนะครับมันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นก็คือถ้าเทียบกับคันเก่า มัน ด้วยกระจกและแฮนด์นะครับที่ค่อนข้างกว้างนะครับทำให้เวลาเรามุด ในช่วงเวลาที่รถเยอะรถติดนะครับถ้าเทียบกับคันเก่าก็คือมันลำบากมากกว่านะครับแต่ โดยรวมก็สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ลำบากอะไรเท่าไหร่ครับไม่มากครับ สำหรับเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่อง feeling ในการขับขี่ครั้งแรกนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ใครที่รับรถแล้วนะครับอยากมีอะไรมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันก็ในคอมเมนต์ได้นะครับหรือสำหรับใครที่ยังคงเป็นทีมรออยู่ครับก็ขอให้ได้รับรถไวๆแล้วกันนะครับ สำหรับช่องเรานะครับก็นานๆก็ทำคลิปทีนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ก็อาจจะมีทริปที่เราขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็จะถ่ายวิดีโอแล้วก็มาตัดต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับและเจอกันทริปต่อไปครับ